สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ ก็เป็นชั่วโมงการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ซึ่งในเนื้อหาที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็คือครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะคะ จากที่คุณครูได้ให้นักเรียนวาดภาพครอบครัวนะคะครอบครัวของตัวเองว่าประกอบไปด้วยใครบ้างมีใครบ้างที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ เรามาดูทีนี้ว่า ครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะคะมันเป็นครอบครัวแบบไหนนะคะมาดูเนื้อหาตัดไปนะคะ อ่านะคะวิชานี้นะคะ สอนโดยคุณครูอาภรณ์ ชนะกุลนะคะ คุณครูอาภรณ์ ชนะกุล นะคะ ต่อไป สาระการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะคะก็คือหนึ่งความสำคัญของครอบครัว สองลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มาดูเนื้อหาต่อไปนะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย นะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย ครอบครัวหมายถึงนะคะกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป มีความสัมพันธ์กันโดยการแต่งงาน หรือว่าสืบสายเลือดด้วยกันนะคะ สมาชิกในครอบครัว อาจมีนะคะพ่อแม่ลูกหรือว่าบางครอบครัวมีบุคคลอื่นที่เป็นญาติที่ไม่ใช่ญาติอยู่ร่วมกันนะคะ อ่าต่อไป เรามาดูในลักษณะของ ครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะคะ ครอบครัวนะคะเราแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือครอบครัวเดี่ยว นะคะครอบครัวเดี่ยว สองครอบครัวใหญ่นะคะ เรามาดูว่าทีนี้ ความหมายหรือความแตกต่างระหว่างสองครอบครัวนี้จะเป็นยังไงนะคะดูในเนื้อหาตัดไป มาดูครอบครัวเดี่ยวนะคะ ครอบครัวเดี่ยวเป็นครอบครัวขนาดเล็กนะคะซึ่งประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูกนะคะที่อยู่รวมกันนะคะโดยไม่มีบุคคลอื่นเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปลักษณะที่สองครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่นะคะเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันหลายๆคนนะคะซึ่งประกอบไปด้วยมีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะคะ ที่อยู่รวมกันหลายๆคนนะคะหรือว่าบางครั้งแม้แต่ไม่ใช่ญาตินะคะหรือว่ามาอยู่ในครอบครัวของเรา เราก็ถือว่าเป็นครอบครัวนะคะเป็นเป็นญาติที่อยู่ในครอบครัวเราเรียกว่าเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งทีนี้สองครอบครัวนี้เราจะ ดูได้ถึงความแตกต่างเลยนะว่าว่าเป็นยังไงนะคะระหว่างครอบครัวใหญ่กับครอบครัวเล็กนะคะ ทีนี้เรามาดูในเนื้อหาถัดไปนะคะ เนื้อหาถัดไปก็จะเป็น ความสำคัญของครอบครัวนะคะความสำคัญของครอบครัว มาดูว่าครอบครัวนะคะมีความสำคัญอย่างไร แต่ละครอบครัวนะคะนักเรียน มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าลูกนะคะซึ่งแต่ละคนนี้ก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะแต่ในที่นี้คุณครูจะ พูดถึงในเรื่องของความสำคัญก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะแยกให้ดูอีกทีว่า พ่อนะคะหน้าที่ของคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกมีหน้าที่ที่แตกต่างกันอย่างไร นะคะ ความสำคัญของครอบครัวนะคะก็คือการอบรมดูแลครอบครัวนะคะควรยึดหลักตามวัฒนธรรมไทย เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวนะคะมีความพร้อมในครอบครัว ในการปรับตัวเข้าหากันนะคะหรือว่ากับสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศตามวัฒนธรรมไทยและอยู่ร่วมกับคนในครอบครัว และสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ นี่คือความสำคัญของครอบครัว นะคะครอบครัวเป็นพื้นฐานนะคะ เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ทำให้คนในครอบครัวนะคะใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่านะคะและก็รู้ถึงความ ตามหลักวัฒนธรรมไทยนะคะ เอามาดูในเนื้อหาถัดไปนะคะ ลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย นะคะ ลักษณะครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย อ่ะ นะคะหนึ่งสมาชิกในครอบครัว ประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูกและญาติพี่น้องที่อยู่ร่วมกันนะคะ นี่คือลักษณะครอบครัวที่อบอุ่น นะคะครอบครัวที่อบอุ่นจะต้อง มี นะคะสมาชิกในครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ สอง สมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือ มีความกตัญญูกตเวทีนะคะรู้จักการไปมาลาไหว้ สมาชิกในครอบครัวนะคะ จะต้องมีความเคารพซึ่งกันและกันพ่อนะคะเคารพปู่ย่าตายายลูกเคารพพ่อแม่นะคะปู่ย่าตายายของเรา นะคะ เวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องรู้จักไปมาลาไหว้นะคะนั่นคือถือว่าเป็นวัฒนธรรมไทยของคน นะคะ ต่อไปสามสมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่ และเอื้ออาทรต่อกัน ให้การช่วยเหลือและดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะคะ ในข้อที่สามนะคะ สมาชิกที่อยู่ ในครอบครัวสมาชิกที่อยู่ในบ้านจะต้องมีความรักใคร่กลมเกลียวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรที่ไม่เข้าใจก็พูดคุยกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ มีความรักใคร่กันนะคะครอบครัวถึงจะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อ่ะดูในเนื้อหาถัดไปนะคะ อ่าสี่สมาชิกในครอบครัวจะต้องปฏิบัติตนตามบทบาทและหน้าที่ของตนที่ได้รับผิดชอบนะคะ ตรงนี้ การที่จะให้ครอบครัวมีความสุขนะคะแต่ละคนจะต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง นะคะพ่อ มีหน้าที่ ปฏิบัติตนอย่างไรเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ หาเงิน มาเลี้ยงครอบครัว แม่มีหน้าที่ทำอะไรนะคะแม่มีหน้าที่ ปฏิบัติงานบ้าน นะคะแล้วก็ช่วยเหลืองานพ่อเท่าที่ทำได้ แล้วก็หน้าที่ของลูกนะคะ ลูกมีหน้าที่ทำอะไรถ้าเกิดว่าทุกคนในครอบครัวรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะ ห้าสมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนเหมาะสมกับเพศและวัฒนธรรม นะคะเช่นการทำบุญตักบาตรการแต่งกายให้เหมาะสมตามกาลเทศะในแต่ละ เทศกาลนะคะ หกสมาชิกในครอบครัวนะคะทำกิจกรรมร่วมกันอย่างประจำเช่น รับประทานอาหารพร้อมกันช่วยกันทำความสะอาด นะคะ ในข้อที่หกนี้นะคะ สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะไปเที่ยว นะคะชายทะเล นะคะ ไปทำอาหารกินกัน ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะที่มันสื่อสัมพันธ์ กับครอบครัว ครอบครัวของเราก็จะมีความสุขมากขึ้น นะคะเช่นวันหยุดนะคะ พ่อพาครอบครัวไปนั่งเที่ยวตามทะเลนะคะทำอาหารกินกัน นะคะถ้าเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันครอบครัวของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ดูในเนื้อหาถัดไปนะคะ เจ็ดสมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วม และยอมรับในการตัดสินใจของครอบครัวนะคะ ถ้าเราเป็นสมาชิกที่ดี เราจะต้องรู้จัก นะคะ ตัดสินใจ นะคะ หรือว่ายอมรับการตัดสินใจของคนอื่นไม่เอาแต่ใจตัวเองนะคะยอมรับฟังเหตุผล นะคะ ของคนอื่นและชีวิตและครอบครัวของเราก็จะมีความสุขนะคะ ข้อที่แปดสมาชิกในครอบครัวจะต้องใช้คำที่สุภาพเรียบร้อยนะคะไพเราะต่อกัน ถ้าเกิดว่าเราใช้คำสุภาพเรียบร้อยที่คุยกันนะคะ อารมณ์ของเรานะคะก็จะอยู่ นะคะอารมณ์ของเราก็จะ อยู่นิ่ง นะคะอยู่นิ่งในที่นี้ก็คือหมายถึง ถ้าเกิดว่า อ่ะเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวมาพูดให้เรา นะคะ รู้สึกว่าหงุดหงิด นะคะอ่ะเราก็ฟังฟังไม่ต้องพูดอะไรนะคะแต่ถ้าให้ดีนะคะเราจะต้องใช้คำพูดที่ สละ นะคะสละสดสวยสุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะพี่ต้องเคารพ พ่อแม่ นะคะน้องต้องเคารพพี่เคารพพ่อแม่ปู่ย่าตายายพวกนี้นะคะ ใช้คำสุภาพที่คุยกันนะคะ จึงจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เก้านะคะข้อที่เก้าสมาชิกในครอบครัว ช่วยกันประหยัดแล้วก็ดูแลทรัพย์สมบัติของครอบครัวนะคะ ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะประหยัด นะ การที่ครอบครัวประหยัด นะคะ การที่ครอบครัวแต่ละครอบครัวรู้จักประหยัดแล้วก็ ใช้ทรัพย์สินให้คุ้มค่านะคะมันก็จะเกิดประโยชน์แก่คนในครอบครัว แล้วก็ เกิดประโยชน์ทำให้รู้จัก แต่ละครอบครัวรู้จักคำว่ามัธยัสถ์หรือว่าอดออมอนาคตต่อไปก็จะ เป็นครอบครัวที่เจริญรุ่งเรืองนะคะมี เขาเรียกว่ามีเงินมีทองเก็บได้เยอะนะคะตรงนี้ก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะ เอาดูในเนื้อหาต่อไปนะคะ อ่า อ่าตรงนี้ในในเนื้อหาที่หมดไปที่คุณครูกล่าวนะคะที่คุณครูกล่าวไปแล้วนะคะ ลักษณะของครอบครัวนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมพัฒนาความคิดนะคะ กิจกรรมพัฒนาความคิด ในเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย นะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของครอบครัวที่แตกต่างตามวัฒนธรรมไทย เรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูได้อธิบาย นะคะ ได้อธิบายในหัวข้อต่างๆในเนื้อหาต่างๆนะคะก็ให้นักเรียนได้ตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะคำถามจะมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะ จากที่คุณครูได้อธิบายไปได้สอนไปนะคะ ครอบครัวหมายถึงนะคะครอบครัวหมายถึงอะไรตรงนี้นักเรียนลอกโจทย์ลงไปนะคะ โจทย์จะมีทั้งหมดห้าข้อลอกโจทย์แล้วก็ตอบนะคะ คำตอบลงไปครอบครัวหมายถึงอะไรนะคะข้อหนึ่ง สองครอบครัวมีทั้งหมดกี่ประเภทอะไรบ้าง นะคะ สามครอบครัวเดี่ยวกับครอบครัวใหญ่มีความแตกต่างกันอย่างไร ข้อสี่ครอบครัวมีความสำคัญกับนักเรียนอย่างไร พร้อมอธิบายเหตุผล ห้า ให้นักเรียนอธิบายลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่สองลงในสมุดวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ หลังจากที่คุณครูสอนเสร็จแล้ว คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนจะได้ความรู้ในเรื่อง นะคะลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ต่างคนต่างรู้หน้าที่นะคะ ทุกคนในครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จบเนื้อหาในเรื่องของลักษณะ นะคะใน จบเนื้อหาในเรื่องของ ครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็ อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ก็คือในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของคนในครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่อยพบกันใหม่ อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ